สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธเวอร์เซเลลาก้านะครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้มากเลยว่า ตอนนี้มีอาหารตัวไหนที่มันเปรียบเสมือนผลไม้ให้นกได้บ้าง
ต้องตัวนี้เลยครับ
ตัวไหนครับ รบกวนพาไปดูเลยฮะ
ครับ Tropical Fruit patee ครับ ตอนนี้มาที่บูธ Pamornchai เราทำโปรโมชั่นอยู่เลย
ครับ
ซื้อครบ 1,000 บาทครับ รับไปเลยครับ Tropical Fruit patee ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ ชอบให้ผลไม้นกกิน
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าในผลไม้เนี่ยจะมีธาตุเหล็กอยู่ นกแต่ละตัวมันจะมีความสามารถในการรับธาตุเหล็กไม่เท่ากัน
ครับ
ฉะนั้นถ้านกเขาเรียกว่าอะไรครับ ทานบ่อยๆ แล้วทานมากเกินไปจะสะสมอยู่ในตับนะครับ ก็คือจะทำให้ขึ้นตาขุ่นมัวได้
อ่า
ฉะนั้นเมืองนอกเขาเลยคิดตัวนี้ออกมาครับ เอาผลไม้นะครับ ไปสกัดธาตุเหล็กออกนะครับ ก็เป็นโรยออนแล้วยังเสริมด้วยสาหร่ายสไปรูลิน่า นะครับ เหมือนกับ soft food นะครับ ให้แทนเขาเรียกอะไรให้ผสมก็ได้นะครับ หรือว่าให้เดี่ยวๆก็ได้ แกะออกมาปุ๊บกลิ่นหอมครับลองแกะดูได้เลย
แล้ว อันนี้ถ้าเราให้ตัวนี้แล้วผลไม้เรายังต้องให้อยู่ไหมครับ
ไม่ต้องให้เลยครับ คือเราไม่ต้องยุ่งยากเรื่องไปหาผลไม้ซึ่งจะเสี่ยงเรื่องของธาตุเหล็กมากเกินไป
อ่า
แล้วก็มันไม่เลอะเทอะในการทำความสะอาด ผมเชื่อว่าเวลาพวกเราไปหาผลไม้ก็จะเฮ้ยให้อะไรดีวะ
กลัวยาฆ่าแมลงบ้างผลไม้ตามฤดูกาลไม่รู้จะให้อะไรดีช่วงนี้แพง
ให้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วก็มันก็จะเลอะเทอะเก็บยากตัวนี้ให้ง่ายครับ
อ่า
สะดวกแล้วเราก็มาทำโปรโมชั่น
ขอดู ข้างในหน่อยครับขอดูข้างในหน่อยฮะ
ได้เลยครับ แกะได้เลยครับ นะครับ นะครับเป็นเหมือน soft food ครับ อยู่ในกลุ่ม soft food ปกติ soft food ที่เรารู้จักกันก็จะเป็นอาหารไข่ใช่ไหมครับ
ดันเข้าไปได้ปะ
อาหารไข่จะให้เรื่องของโปรตีนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินเกลือแร่ นะครับ ก็ให้สลับกันได้ ครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็คืออาหารที่แทนผลไม้ได้ใครที่เลี้ยงนกแก้วแล้วอยากจะหาผลไม้ให้นกรู้สึกลำบากตัวนี้เลยตัวเดียวจบ นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ